สวัสดีครับ พบกับผมนะครับต้อมสุรศักดิ์นะครับ กับ ช่อง คิงซ่า Channel Thailand truck นะครับยินดีต้อนรับ คุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ FC เข้าสู่ช่อง คิงซ่า Channel Thailand truck นะครับ วันนี้นะครับจะพามา เยี่ยมพี่ชายนะครับ ทิดต่อยนะครับทิดต่อย โชเฟอร์แมคโครนะครับมื้อนี้เอามา จอดพักนะครับ ซ่อมมาสันว่า ซ่อมสายไฮดรอลิก ครับ เดี๋ยวจะพามาเมืองครับ เห็นว่าเราสิขาย นี่เทรลเลอร์ครับ บอกว่ามาดูหน่อยครับว่าจะขายเทรลเลอร์นะครับ ใครสนใจนะครับเทรลเลอร์เอาไว้ใส่ มันบอกว่ามันเข็น200บ่ได้ นะครับ นี่เปลี่ยนเอาคันใหม่เข้ามานะครับ อย่างน้อยเนาะ ต้องใส่สิ ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกมีปัญหา ตัวยกบูมนะครับ นี่ก็เป็น PC 200ครับซู โคมัทสึ PC 200ครับ ตัวนี้ซื้อมา ประมาณ 2-3 เดือนแล้วมั้งครับ ซื้อมา1.7 ล้านนะครับ ซื้อเงินสดมาครับ ทิศต่อย สวัสดีทิศสวัสดีครับอา
เออสวัสดีสวัสดี
<laughs> ครับปลูกยังเนี่ย
หลายอย่างอยู่ข้าวโพดแตง
ข้าวโพดบ่นี่
โอ้ครับอัน อะไรตัวดิน
ตัวดินกับแตง
เป็นหยังคือได้ถอดไอ้นี่
เปลี่ยนซีล
โอ้คิดอยู่ว่าสิ้น
ซีลต้องเปลี่ยนตลอดเลยเด้คันมันรั่วต้องเปลี่ยนเลย ปล่อยบ่ได้มันเรื้อรัง
นี่ยังบ่อืดอยู่นี่
แตงจริงแตงเนื้อ
โอ้บักแตงจริง
บ่ได้ไปแล่นรถติ
โอ้ยเรียนรถในโควิดย่ำนี่
เข้าเหรอติ
บ่ผมจ่ายงานออกอย่างเดียวผมบ่เรียนมัน เสี่ยง
อืมแม่นอยู่ จังหลานเฒ่ายายสานี่
ครับ
มา แม่นแล้วเนาะ
โอ้บรรยากาศดีครับที่นี่
เออ บักไตก็นอนอยู่พี่แล้วเฮ็ดบ้านให้บักไตเด้นี่
อืม
นี่ละกบหนองกบดานไอ้
เหี้ย
อืม
โอ้ยเพิ่งสิเขามาดังเว้นแล้วนี่
บ่มีคนมาอยู่ดอก
ผู้เดียวนอนผู้เดียว
ซัวเขาสิแล้ว ซัวเขาสิรวยซัวเขาสิรวยอายุจนเฒ่าแล้ว
อืม นี่ครับคันนี้ครับ ปล่อยเลยครับมีใครสนใจครับผม ปล่อยตั้งราคาที่ 175,000นะครับ เป็น ตัวนี้เป็นเครื่อง145 6 BB ครับ อีซู 145ครับ ระบบเบรกก็เป็นลมดันน้ำมันนะครับ เพลาเดียวนะครับผม ยางก็เป็นยางพันนะครับ นี่ภายใน ได้ยังกินแรงทิศ ฮะ
มันมีแหละแต่ว่าบ่อยู่ลาบปลาไปเรื่อยไม่บัก
เตี๋ยกินแรงในบ้านเตี๋ย
แม่น
เอามื้อเช้าเห็นกินตำใส่ตำสมย่างปลาอยู่ไส
เฮ้ยย่างเนื้อนี่แล้ว
โอ้ผู้ใดนั่งอยู่นั่น
เอาเสียไงตัวเนาะ
นั่งอย่างอยู่หั่นไกลแท้นั่นมาปากบ่ตีเงิน เออ
อย่าไปปาก
โอ้เซียนปลาเซียนปลาพุ่น
เรียนสอบรถนำกันนั่นแหละแต่ว่าว่างๆก็ไปหาปลา หากบ อยู่ในรถตื้อปะ
อีกประมาณ เงินดาวบ่ทันพอ หาเงินดาวเพิ่มอีกก่อน
อืม
อ๋อนี่เท่าไหร่ก่อนนี่เอามาเท่าไหร่ก่อน โคมาซื้อนี่
บ่รู้ของเขาดินี่บ่รู้ของบ่รู้เขา
เท่าไหร่ก่อน17นี่ ได้บ่
บ่รู้เขา
บ่ฮอด
บ่ไป
บ่น่าฮอดเลยเนาะ
บ่ฮอดมา
บ่ฮอด เรามีโครงการเสียวขั้นสองไงดิ
จับงานได้จักสองสามงานก่อนงานนี้
เอาอหยังโคกหนองนาอย่างเดียว
บ่หรือ
ตีนี่ว่าได้ไปจับโคกหนองนามันได้เงินซะ
บ่คือเอาแค่จะใช้ได้
โคกหนองนามันได้เงินซะ นั่นเลย สิ้นแตกว่าซั่นวะ
คือแตกต้องเปลี่ยนเพราะว่า เศษเหล็กมันสิออกมา คือมันสิทำให้
แม่งคือมันเปลี่ยนมันแตกดูบ่ นี่ทิ
ฮะ
แตกดูอยู่บ่
มันแตกอยู่เที่ยหนึงแล้วบัดนี้ คือบูทเนี่ยมันสาเหตุมันคือตัวนี้คือบูทตัวนี้มันสึกกันบ่
เออ
พอมันสึกปั๊บ พอสึกปั๊บแรงกระแทกมันกระแทกหลายออกไป
เออมันกระแทกครับมันกระแทกได้มันเฮ็ดให้ซีลแตก
แม่นกระแทกข้างหนึ่งแม่นคือ
มันสิลามไปหาอันนี้เนาะ คันบูทมันรวมปั๊บมันก็สิลามไปหาซีล
แม่นคือ
เพื่อมันส่งแรงกระแทกไปถึงซีลได้
แม่น
คันบูทแน่นก็ซีลก็สิบ่ได้รับแรงกระแทก
คือ นี่คือแค่จุดเล็กๆเลยนี่ อย่ามองหา
เออคันบูทบ่หลวมซีลก็สิทนเนาะ
นี่บูทมันรวมนี่
เอออันนี้เป็นเคล็ดนะครับ
เล็กน้อย
ทริคเล็กๆน้อยๆ
นี่มันเป็นมันกัด
คัน นี่มันกัดเห็นไหมครับ คันบูทตัวนี้บ่หลวมซีลบ่แตกเลยครับ คัน แต่ว่าซีลก็มีอายุของการใช้งานของมันอยู่ คันบูทหลวมปั๊บ มันก็เฮ็ดให้อายุการใช้งานของซีลนี่สั้นลง เพราะว่ามันกระแทกได้กระแทกไปหาซีลมันนี่
คือ ระยะเวลาการโยกขึ้นจังซี่แม่นบ่ โยกขึ้นพอโยกขึ้นปั๊บ ตัวหนึ่งมันติดก่อนบ่ล่ะ
เออ
ตัวนี้ยังว่างเปล่าอยู่ลักษณะนี้นะ
เซียนนี่เซียนแมคโครนะครับแมคโครมา30กว่าปีแล้วนี่
โอ้ยงูป่าครับ
<laughs> เห็นบ่
บ่งูป่าบ่
รถพ่วงก็แล่นแมคโครก็ ครับขุดสระนี่ว่างามปานหยัง สนใจติดต่อเลยนะครับนี่ขุดสระนะครับราคาย่อมเยาครับ เขต พื้นที่นะครับ101มหาสารคามบุรีรัมย์นะครับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ รุ่นนี้ใบแท็กกว้างเท่าไหร่ทิศ70บ่เนี่ย แท็กสึกหมดแล้วนี่
นี่เราสิเปลี่ยนชุดนี้นะช่วงล่าง
นี่ ใบแท็ก
เปลี่ยนช่วงล่างไปเลยเด้
ช่วงล่าง รุ่นนี้ ใบแท็ก น่าจะประมาณ70เนาะ แต่ว่าแท็กใหญ่นี่มันบักไอ้โกเบลเนาะใหญ่คักว่ะตัวไอ้ตัวมันตัวใหม่เด้ตัวเก่าตัวเก่ามัน เรียนได้อยู่บ่6ล้อคันนี้
ใช่ตัวเนาะหาเงินเนี่ยกำลังหาเงิน
เตี้ยมันเขียนได้หยัง
โอ้เป็น
110บ่
เจ้าว่าสิรอหยังแล้วเบิ่งเอาตัว
เนี่ยมึงส่ง110นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับช่อง คิงซ่า Channel Thailand truck นะครับผม ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม